ลาทิพย์ไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทที่มีชื่อว่า Kerry Express ประเทศไทยนะคะเขาจะมีกลยุทธ์ในการทำธุรกิจที่น่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
วันนี้นิจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันค่ะอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เติบโตตามธุรกิจออนไลน์นะคะปัจจุบันนี้ธุรกิจออนไลน์ก็เติบโตขึ้นค่ะอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สำคัญก็คือเรื่องของการส่งสินค้าให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผู้ให้บริการโลจิสติกมีความสำคัญมากขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยในประเด็นนี้กันนะคะกับทางคุณวราวุฒินาถประดิษฐ์ค่ะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ทุกวันนี้อย่างที่บอกไปว่าธุรกิจออนไลน์เติบโตมากขึ้นนะคะก็เลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ให้บริการโลจิสติกก็เติบโตเราเติบโตมากน้อยขนาดไหนคะตอนนี้
ครับ ต้องบอกว่าในสิบปีที่ผ่านมานะครับช่วงห้าปีหลังเนี่ยเติบโตเร็วมากนะครับแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
double size ได้เลยนะครับ
ค่ะ
จำนวนที่ให้บริการในวันนี้เนี่ยเราขน มากกว่า หนึ่งแสน ชิ้นต่อวัน
อืม
หนึ่งแสน ชิ้นหมายถึงว่ารับมาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ส่งหมดเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็รับใหม่นะครับนั่นคือภาพรวมของเราใช่
ค่ะ ก็เติบโตอย่างมากเลยนะคะในช่วงเวลาห้าปีสิบปีที่ผ่านมานะคะทีนี้บริการของเราเนี่ยเรามีบริการอะไรยังไงบ้างเพราะว่าความต้องการก็ดูเหมือนจะหลากหลายขึ้นเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ อืม คือณวันนี้เนี่ยที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับคือร้านที่เป็น
ค่ะ
flagship นะครับคือบริการให้กับลูกค้าที่เป็น
อืม
individual person นะครับคือคนทั่วไปที่เป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ก็ดีบุคคลต้องการส่งไปหาญาติส่งไปหาเพื่อนพี่น้องนะครับ หลังๆมาเนี่ยคือก็เราเปิดมาประมาณสองปีแล้วนะครับจริงๆก่อนที่จะ
ค่ะ
e-commerce จะดัง มากในประเทศไทยนะครับก็คือเราเปิดเพื่อรองรับสำหรับทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ต้องการเข้ามาส่งของแบบวันเดียวถึงนะครับคือพรุ่งนี้ถึง
อืม ค่ะ การันตีเลยคือส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแน่นอนค่ะ
ใช่เราการันตีถึงใช่ถูกต้องเพราะว่า ช่วงแรกๆที่เราทำตลาดแรกๆเนี่ยเราเปิด ด้วยร้านที่อยู่ในพื้นที่ชั้นในนะครับก็ได้แก่อโศกสีลมสยามนะครับลาดพร้าวนะครับแล้วก็รองเมืองอันนี้เป็นร้านที่อยู่ในพื้นที่ชั้นในจริงๆนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ขยับออกไปนะครับทั่วทุกเขตในประเทศในกรุงเทพนะครับอันนี้จะอยู่ใน
ค่ะ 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 ค่ะ
กรุงเทพปริมณฑลทั้งหมดรวมแล้วห้าสิบเขตในปัจจุบันห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบร้านค้าในปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีค่อนข้างกระจายหลากหลายเหมือนกัน
ใช่ส่วนตัวนี้เนี่ยจริงๆนอกจาก ร้านที่เราเปิดไปห้าสิบเนี่ยเราก็ยังมีแปดสาขาที่อยู่ใน บี ที เอส Station อ่าซึ่งอันเนี้ยสำหรับคนที่เดินทางบน
อืม
บี ที เอส แล้วต้องการส่งของด่วนเนี่ย
ก็สะดวกเข้าไปอีก
เขาก็จะเข้าไปส่งได้เลย
ค่ะ
ใช่นอกจากนั้นเราก็จะมีการขยายในส่วนของ ใต้คอนโดที่ทำเป็นลักษณะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับสำหรับคนที่จะเดินเข้าไปส่งแล้วก็
อืม
drop ไปที่ตู้นะครับซึ่งเราทำคู่กับ
ค่ะ
partner ของเราซึ่งเขาทำธุรกิจหลักของเขาคือเป็น laundry นะครับแล้วเราก็ทำให้ตู้นี้มันอเนกประสงค์มากขึ้นให้สามารถส่งของได้
อืม ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในตัวที่เป็น
ค่ะ
individual person ที่คนสามารถใช้นะครับตลาด ซี ทู ซี ที่เราเข้ามาเริ่มต้นบุกเบิกเนี่ยเราก็ยังมีธุรกิจน้องใหม่เมื่อครึ่งปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราเปิดเป็น Bangkok Same Day นะครับอีกเป็นแบรนด์
อืม
ที่แยกออกไปต่างหากเลย เพื่อให้เข้าถึงคนง่ายขึ้นนะครับ Bangkok Same Day ทำงานยังไง ก็คือเราสามารถกดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับเพื่อ
ค่ะ
Booking ว่าเฮ้ยของอคุณเนี่ยอยู่ที่ไหน มันระบบก็จะจับ
ค่ะ
จี พี เอส เลยว่าอยู่ตรงไหน
อืม
นะครับในพื้นที่กรุงเทพ ห้าสิบ เขตเนี่ยสามารถกดเข้ามาในแอปพลิเคชัน แล้วก็เรียกเราไปรับภายใน สอง ชั่วโมง
คือไปถึงบ้านได้เลย
ใช่ แล้วมันดีขึ้นก็คือว่าถ้าก่อน สิบเอ็ด โมงเนี่ยนะครับใช้บริการเราเราส่งเลยภายในวัน
อืมก็แปลว่าวันรุ่งวันรุ่งขึ้นหรือว่าภายในวันนั้นจะได้รับเลย
อ่า ภายในวันเลยครับภายในวันเลยชื่อมันบอกว่า Bangkok Same Day อย่างนี้เลยแต่ถ้าเกิดไปรับบ่ายก็จะส่งในวันถัดไปนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
cycle เนี่ยมันจะทำให้ตอบสนองกับคนที่สั่งของและอยากได้ของเร็วขึ้น
อืม
อ่าก็สามารถใช้บริการแบบ same day ได้
ค่ะ
แล้วเราเราไม่ได้ขายราคาสูงเลยนะครับราคาเราก็
เออกำลังจะถามพอดีว่าราคาเป็นยังไง
เริ่มต้น เริ่มต้นที่ซองละ สามสิบ บาทนะครับอย่างเงี้ยทำวันเดียวถึงได้
ค่ะ อืม
คือโมเดลเราจะไม่เหมือนกับประเภทที่ messenger มารับแล้วก็ไปส่งทันทีที่นั่น
ค่ะ อ่า
นะครับไม่ใช่การส่งทันทีนะครับแต่เป็นรับเช้าส่งบ่าย
ค่ะ
รับบ่ายส่งเช้าอีกวันถัดไปจะเป็นโมเดลประมาณนี้
อืม ค่ะก็คือมาเข้าระบบก็มั่นใจได้ด้วย
ถูกต้องก็จะมีระบบ sourcing ที่อยู่ใน center ของพื้นที่ชั้นในเนี่ยที่ทำงานอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะตอบสนองในทุกๆเขตพื้นที่ตาม
ค่ะ
commitment ที่เราจะส่ง
อืม
แล้วเราให้บริการส่งจนถึงสองทุ่มเลยนะครับสามารถที่จะไปรับไปส่งได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าปรับบริการให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันนี้นะคะทีนี้ในส่วนของสินค้าที่มาส่งผ่านเราณตอนนี้เนี่ยค่ะเป็นสินค้ากลุ่มไหนมากน้อยขนาดไหนคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือต้องยอมรับว่าสมัยห้าปีแรกๆเราเน้นธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
บี ทู บี
ค่ะ
นะครับคือลูกค้าก็เป็น corporate brand ต่างๆ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงแบรนด์ทั่วไปก็จะจะใช้บริการเรา International Courier ก็ใช้บริการเราเพราะว่าเราสามารถทำ
ค่ะ ค่ะ
cost ค่อนข้างต่ำสำหรับกลุ่มที่เป็น International Courier ที่ไม่ต้องใช้รถทั้งคันไปส่งของกล่องเดียว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช้เรานะครับเพราะเรา
ค่ะ
consolidate ไปส่งให้
อืม
หลังจากนั้นมาเราก็มีธุรกิจที่เป็น Home Home Shopping
อืม
ซึ่งเราให้บริการมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ
ค่ะ
Home Shopping เอ่ย เอ็ม แอล เอ็ม เอ่ย
ค่ะ
Direct Sale เอ่ยที่ใช้บริการกับเรา เพราะเขาจะมีเซลล์หรือเป็น บุคคลทั่วไปที่เป็นฟรีแลนซ์ที่ไปขายอยู่ตาม
ค่ะ
จังหวัดต่างๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ออเดอร์มาที่เมืองกรุงเทพกรุงเทพก็ทำการส่งออกไปที่ต่างจังหวัดแล้วเราก็ส่งเร็วมาก
อืม ค่ะ
ลูกค้าก็ติดใจนะครับแต่หลังจากนั้นมาในช่วงประมาณสาม
ค่ะ
สองสามปีหลังเนี่ยลูกค้ากลุ่มอีคอมเมิร์ซเนี่ย โตเร็วมากนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าคือ
ค่ะ
ราคาค่าของเนี่ยนะครับมันมันถูกลงเพราะมันไม่ต้องไปสต็อกหรือไม่ต้องไปเสียค่าวางหน้าร้านนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ประเทศไทยก็เลยค่อนข้างจะได้รับการตอบรับเรื่องนี้ค่อนข้างสูงด้วย
อืมก็เลยทำให้ผู้ให้บริการโลจิสติกส์เอง
มันก็มาตรงกับพอดีคือเราเราใช้บริการให้บริการแบบวันเดียวถึงพอดี
ค่ะ เออ
ไม่ต้องรอนาน หลังจากที่กดคลิกเข้าไปนะครับเลือกเลือกใช้บริการในเคอรี่เสร็จเราส่งพรุ่งนี้ถึง
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่า
นะครับ
win-win ทั้งผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซเองนะคะแล้วก็ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ด้วยนะคะที่เติบโตขึ้นก็วันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณวราวุฒินาถประดิษฐ์ค่ะนี่ที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อกันที่หมอเงินมาความนะครับ สี่แปดสอง
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม ส่ง เอส เอ็ม เอส มาถามกันได้
ค่ะ